ขวัญแม่ฉลวยการ
อย่ามัวไปนอนความ หนอว่ากินน้ำลายอย่ามัวไปนอนง่ายหนอว่ากินน้ำค้างอย่ามัวไปเอาขะแยงไม่ตั้งหมอน อย่ามัวไปเอาไม้ไม้ สร้างเสือผู้นอน มาสมา ควันฉลวยของพ่อนี่ ควันฉลวยของพ่อนี่เอ่ยเจ้าอย่ามัว ไปนอนน้ำเป็นเพื่อนป่าเจ้าอย่ามัว ไปนอนนาเป็นเพื่อนเขาเจ้าอย่ามัวไปเอาขะแนงไม้ ตั้งหมอนอย่ามัวไปเอาไม้ไม้ ว่าสร้างเสือน้องผู้นอน มาสิมา
วัน
ควันทองคำของแม่นี่เอ่ย ให้เจ้ามาอยู่คู่ น้องเคยนอนให้มาอยู่หมอน น้องเคยนุ่นมาอยู่บ้านเก่า เลื่อนอุ่นมาสิมา ทองคำของแม่ นี่เอ่ย เจ้าอย่ามัวไปเดินนอตามพี่อย่ามัวไปหนี ตามใครเขาเรียกอย่าวิ่งไป เขาไล่ ให้เจ้าวิ่งเข้ามา อย่ามัวไปหนีอยู่พุ่มไม้อย่ามัวไปเฝ้า ลังไก่ชน อย่ามัวไปเล่นซุกซนในควนเจ้าเอ๋ย มาที่มา ไวๆ แม่คำพิงน้องพิงพักให้ลูกรักเจ้ากลับมามาบ้านเก่าเคหาสิมา คนดีของแม่นี่เอ๋ย
โอ้ยไม่อยากมาดอก
มาเถอะ มาเถอะคนรวยมา
ไม่หรอก